หรือว่าเอามีคนคุยน่ะหนูมีเอาทั่ว นี่น่ะเขาคุยแต่หนูเต็มไปหมดนะหนูกดอ่านของใครจะคนไหมล่ะเนี่ย เอานี่เอา นี่มีวิดีโอมาด้วยนี่หนูรับของใครจะคนไหม อ้าวทั่ว ใช่มันขี้ตะโปดแบบนั้นมันโกหกโกวาย จริง เอาก็ดูทั่วนี้หนูเปิดให้ดูเลยโทรศัพท์ตัวนี้นะเอามันไม่มีอะไรเป็นความลับตรงนี้ เอานี่นะเอาจักมันจะมีอะไรเนี่ยเอามันจักมันจะมีอะไร ชีวิตมีแต่รูปตัวเองก็ดูปหมา แค่นั้นจบ มันจะขีตาโป๊ดกันถ้าแบบว่าไปบอกว่าไม่มีใครคุยเห็นไหม แต่ว่าเนี่ยหนูเอาให้ดูเลยว่ามันมีคนคุยนั่นน่ะในโทรวิดีโอมาด้วยซ้ำไป ก็หนูปิดโหมดเครื่องปิดโหมดห้ามรบกวนไว้ใครที่ติดต่อหนูได้เนี่ยเอา ทั่วปิดโหมดพระจันทร์ไว้ ไปโฟกัสนิ้วก้อยเอาโอเคไม่เป็นไรมันเข้าใจกันได้หนอนบุ้ง <laughs> ถ้าแรงเอียดเลยละเอียดเลย ละเอียดเลยไม่ต้องปิดบังอะไรกัน เพราะทุกคนรักเราคือเราเป็นเราไม่ได้ว่ารักเราเลยเราต้องมานั่งโกหกโกวายขี้ตะปดไม่เอาดอกเด้อ ฉันไม่เอาดอกเด้อ หรือว่าเอามีคนคุยน่ะหนูมีเอาทั่ว